สวัสดีครับ ผมนัยแม็คโคซิ่งนะครับ หรือทีมงานทวีกิจรุ่งเรืองคอนสตรักชั่นนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะพามาชมนะครับ โคกหนองนาโมเดลนะครับ เชิงท่องเที่ยวนะครับ พิกัดนะครับอยู่ที่อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นนะครับ พื้นที่ทั้งหมดนะครับที่เราได้ทำการขุดนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 13 ไร่นะครับ ตัวนี้ก็เจ้าของก็ซื้อใหม่ ๆ เลยนะครับ ราคา 13 ไร่ตัวนี้อยู่หลัก 8 หลักเลยนะครับ ก็ถือว่าทำเลดีนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีมากเลยนะครับ วิวสวยนะครับ อยู่ติดกับภูผาม่านนะครับ อยู่ติดกับเขาหลักๆ ที่ชื่อภูผาม่านเลยนะครับ ตัวนี้ครับสำหรับตัวนี้เราก็ได้ลงงานนะครับ วันแรกเราอันดับแรกคือพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ต่างระดับกันมากเลยนะครับ จุดสูงสุดถึงต่ำสุดนะครับ ต่างกันถึง 2 เมตรเลยนะครับ ก็จะทำให้ใช้เวลาเยอะพอสมควรนะครับ เพราะอันดับแรกเราต้องไล่ระดับดินนะครับ ทั่วทั้งแปลง 13 ไร่ตัวนี้นะครับ ให้แบบใกล้เคียงกันนะครับ เราต้องใช้รถทอยดิน ต้องใช้รถดำนะครับ ช่วยทอยดินเป็นพันเที่ยวเลยนะครับ เพื่อที่จะขุดตรงที่เป็นภูเขาสูงนะครับ แล้วลงไปเทตรงจุดที่ต่ำสุดนะครับ เพื่อที่จะไล่ระดับให้ใกล้เคียงกันมากที่สุด แล้วก็จะเริ่มลงมือขุดนะครับครับสำหรับแปลงนี้นะครับ เราก็ไล่ดินหลายวันเลยนะครับ เพราะเราต้องเผื่อระดับน้ำให้มันไหลเสมอกันด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าเราก็จะไล่ระดับปรับจากที่สูงนะครับ ลงที่ต่ำนะครับ ให้ใกล้เคียงกันก่อนที่จะเริ่มวางสเกลนะครับ แล้วก็จะขุดเป็นรูปบ่อเป็นต้นไปนะครับครับ ตัวนี้เราก็ปรับระดับที่สูงนะครับ ลงไปบางส่วนนะครับ แล้วเราก็เริ่มทำการสเกลนะครับ อันดับแรกสเกลบ่อวงกลมนะครับ เราก็เริ่มขุดบ่อวงกลมนะครับ ตัวนี้บ่อวงกลมนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็จะกว้างอยู่ที่ประมาณ 15 เมตรนะครับ ความลึกจะอยู่ที่ 3 เมตรเลยนะครับ ตัวนี้ตะพัก 2 ชั้นนะครับ หรือเบิร์ม 2 ชั้น ตัวนี้คือเราพอเราเจาะและขุดบ่อวงกลมไปนะครับ ก็จะมีน้ำออกนะครับ ครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ต่างระดับเราก็ได้ทำการขุดแบบนะครับ ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ 10 กว่าปีนะครับ สมมุติว่าตรงไหนสูงนะครับ ตรงไหนสูงเราก็ตัดลงนะครับ ตรงไหนต่ำเราก็เสริมดินนะครับ ใช้เทคนิคนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ช่วยลดไอเวลาที่เราทอยดินนะครับ ทั้งแปลงนะครับ ตัวนี้นะครับบ่อวงกลมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็สเกลทำเป็นคลองแล้วก็ทำบ่อเลข 8 นะครับบ่อเลข 8 แล้วก็เราเปิดไปชั้นแรกก่อนนะครับ แล้วก็ดึงคลองกลับมาก่อน แล้วค่อยดึงไปอีกรอบนะครับ ตัวนี้ก็เราก็จะทำการขุดแบบตรงที่สูงนะครับ เราก็เอาเป็นหลังคันเลยนะครับ เพราะมันสูงมากเราเป็นหลังคัน พอเบิร์มเราก็เปิดลงจากพื้นดินเดิมไปประมาณเมตรหนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับภูผาม่านนะครับ อันนี้ก็ได้ทำการขุดใส่ดำทอยไปเรื่อยๆนะครับ เพราะดินตรงนี้มันจะเยอะนะครับ พอเยอะเราก็ใส่ดำนะครับ เพื่อที่ไปเทตรงจุดที่ต่ำสุดนะครับ เพื่อที่ให้มัน balance และใกล้เคียงกับพื้นที่สูงมากที่สุดนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ คือเราจะต้องตัดเบิร์มนะครับ เบิร์มชั้นที่ 1 ของคลองนี้เราตัดลงไปนะครับ ตัดคือพูดง่ายๆเบิร์มชั้นแรกปกติจะอยู่พื้นดินเดิม แต่อันนี้เราตัดไปลงจากพื้นดินเดิมไปเม็ดหนึ่งจะเป็นเบิร์มนะครับ เพราะเราต้องใช้เทคนิคและประสบการณ์ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ประหยัดเวลาเยอะที่สุดแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ก็ต้องใช้ประสบการณ์กับเทคนิคที่ขุดมา 10 กว่าปีนะครับ ช่วยทำให้งานเสร็จเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ลดต้นทุนนะครับ นะครับ ต่อไปเราก็ทำการสเกลเจ้าโลมานะครับ จุดขายของบ่อ 13 ไร่ตัวนี้เลยนะครับ เจ้าของนะครับ ให้ขุดเป็นรูปเจ้าโลมานะครับ เราก็ได้ขุดเป็นรูปโลมา เราก็สเกลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลักษณะดินในแปลงตัวนี้นะครับ จะเป็นดินดำนะครับ บางส่วนดินดำคือพูดง่ายๆ หน้าดินอยู่ลึกเลยนะครับ แปลงนี้นะครับ คือพูดง่ายไอ้ปลูกอ้อยนะครับ ตอที่ 5 นะครับ ต้นก็ยังสวยนะครับ ถือว่าลงทุนหนักแค่ตอนแรกนะครับ ต่อไปก็ใช้ปุ๋ยใช้อะไรอย่างเดียวนะครับ อ้อยก็งามนะครับ ตอแรกผมกินแล้วน้ำยังหวานอยู่นะครับ อุปสรรคของหน้างานตัวนี้นะครับ ไอ้ตรงที่สูงๆเป็นเนินเหมือนภูเขานะครับ เราขุดมานะครับ เจ้าตัวโลมาตัวนี้คือจะมีแต่หินดินดานนะครับ อันนี้ก็ถือว่ายากพอสมควรนะครับ เจาะไม่เข้านะครับ แต่เจ้าของก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเราเขียนแบบ 2 เมตรนะครับ แต่เจ้าของบอกว่า 2 เมตรยังลึกไปนะครับ เพราะเจ้าของบอกว่าจะเลี้ยงตัวนี้บ่อโลมาตัวนี้จะเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ ต้องการให้ตื้นๆนะครับ ก็เหมาะกับงานหินแบบนี้นะครับ ก็ทำให้ไม่ต้องเจาะลึกนะครับ อันนี้ก็เป็นที่พึงพอใจของลูกค้านะครับ เพราะต้องการตื้นนะครับ มีแต่หินเลยนะครับ ก็ทำให้ยากต่อการขุดมากเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ได้เกลี่ยดินที่เทไปบางส่วนนะครับ บนคลองนะครับ ตรงนั้นคือเราใช้แมคโครไล่ระดับบางส่วนแล้วนะครับ แล้วเราก็ใช้รถดำนะครับ เทดินเพิ่มจากโลมานะครับ เอามาเทเพิ่มเรื่อยๆ ตรงไหนที่ต่ำนะครับ ไล่ระดับเรื่อยๆนะครับ จนงานให้ออกมาตามแบบนะครับ อันนี้ก็เริ่มทำการขุดหางโลมาแล้วนะครับ ครับสำหรับเจ้าโลมาตัวนี้นะครับ ความลึกเราก็ได้เจาะลงไปนะครับ ได้อยู่ที่ 2 เมตรนะครับ แล้วก็ตะพัก 2 ชั้น หรือเบิร์ม 2 ชั้น ตรงตาน้ำเราก็เจาะเป็นสะดือน้ำนะครับ น้ำออกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานวางท่อนะครับ ท่อ 8 นิ้วเลยนะครับ ตัวนี้วางจากพื้นที่ข้างนอกนะครับ เข้ายังตัวคลองนะครับ ตัวคลองก็จะเข้าไปยังโลมาอีกนะครับ นี่นะครับ ทีมงานได้วางท่อ 8 นิ้วให้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เชื่อมระบบน้ำให้ลูกค้าทั้งแปลงนะครับ เพื่อที่จะป้องกันน้ำท่วมน้ำขังด้วยนะครับ ตัวนี้ก็โลมานะครับ เราก็ได้ขุดและรีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เตรียมพบกับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ ที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้คือเจ้าของนะครับ ที่ผมดูตามเฟซเจ้าของแปลงนะครับ ตอนนี้ก็ลงต้นไม้เป็นพันต้น บวกกับรั้วคาวบอยรอบแปลงแล้วนะครับ แล้วก็ระบบน้ำระบบอะไรเจาะโซลาร์เซลล์อะไรลงหลายจุดเลยนะครับ คือทำได้เร็วมากนะครับ ปีนี้น่าจะได้ท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับ มีความคืบหน้าไปแบบไหน ว่าจะเปิดการท่องเที่ยววันไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกท่านนะครับ ฝากติดตามผลงานนัยแม็คโคซิ่งหรือทีมงานทวีกิจรุ่งเรืองคอนสตรักชั่นด้วยนะครับ สนใจขุดนะครับ สอบถามได้ตลอดนะครับ ครับ สวัสดีครับผม